ค่ะนักเรียนพบกับคุณครูพี่แหม่มในรายวิชา วิทยาศาสตร์นะคะของชั้นป ห้า อ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับ อะไรคะ อ่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเรื่องห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่อาหารก็จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นห่วงโซ่อาหารคำว่าโซ่นะคะ คำว่าโซ่แปลว่า เอามาต่อกันอะไรก็ตามที่เรามาต่อกันแล้วก็ มาใส่ห่วงยาวๆห่วงโซ่เหมือนโซ่ที่ล่ามสุนัขอะไรเงี้ยเราเรียกว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันเป็นทอดทอดโดยจะมีการกินกันเป็นทอดทอดเราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารเมื่อกินกันมันจะก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานไปให้ กันโดยปกติแล้วนะคะห่วงโซ่อาหารเราก็จะมีลักษณะของ ลูกศรอ่านี่คือลูกศรเห็นไหมคะ ลูกศรเพื่อเชื่อมไป ทีนี้พอพอเห็นลูกศรแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตมาอยู่ต่อกัน อ่าอันนี้พืช ถ้าสังเกตเห็นพืชแล้วก็สัตว์ นะคะสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ถ้าดูไม่เป็นหนูก็จะต้องรู้ น่าจะรู้นะคะอ่างูมันจะต้องกินหนู ถูกไหมคะงูกินหนูหนูกิน พืชอ่าเหยี่ยวก็มากินงูจำง่ายๆว่า ตัวที่อยู่ที่หัว ลูกศรอ่านี่คือลูกศร อ่านี่คือลูกศร ถูกไหมคะ อ่าตัวที่อยู่ที่หัวลูกศรเหมือนมันอ้าปากอยู่เห็นไหม อ่ามันอ้าปากอยู่ มันก็จะไปกินตัว ที่อยู่ที่หางลูกศรอ่าแสดงว่าจะต้องมีตัวกินแล้วก็ตัวที่ถูกกินเราเรียกตัวที่ถูกกินว่า อ่าผู้ถูกกินส่วนตัวที่ไปกินคนอื่นเราเรียกว่าผู้บริโภคนะคะ อ่า มาดูนะคะว่าผู้ ที่เพื่อนไปกินอย่างเดียวเมื่อกี้อยู่ที่หัวลูกศร หางลูกศร แล้วก็จัดเป็นผู้ที่อยู่ที่หางลูกศร ก็คือผู้ผลิต คำว่าผลิตในที่นี้ไม่ได้บอกคนก่อนบอกแล้วว่าไม่ได้หมายถึงว่าเราไป ทำกับข้าวหรือว่าประดิษฐ์สิ่งของอะไรนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามไม่ใช่นะคะผู้ผลิตหมายถึง สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ อะไรคะสร้างอาหารเองได้เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือพืชนั่นเอง พืชหญ้าข้าวสาหร่ายอ่าพวกนี้เราเรียกว่าผู้ผลิตพืชทุกชนิดเป็นผู้ผลิต เพราะว่ามันสังเคราะห์แสงได้นะคะ อ่าวันก่อนบอกแล้วสิ่งมีชีวิตมีพืชมีสัตว์แล้วก็มีผู้ย่อยสลายถ้าเห็ดนี้ไม่ใช่ผู้ผลิตนะคะ อ่ามาดูกันต่อไปตัวที่สองคำว่า ผู้กิน ผู้ไปกินคนอื่นนะคะเราเรียกว่า ผู้บริโภคบริโภคแปลว่ากิน เพราะฉะนั้นไปกินตัวอื่นเราเรียกว่าผู้บริโภคผู้บริโภคมีหลายชนิดนะคะก็ จะเป็นผู้บริโภคพืชเพียงอย่างเดียวก็ได้ผู้บริโภคสัตว์ แล้วก็ทั้งพืชและสัตว์ แบบนี้เราเรียกว่าผู้บริโภคก็คือไปกินตัวอื่น อ่ามาดูผู้บริโภคพืชผู้บริโภคพืชหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไปกินพืชเป็นอาหารเพียงอย่างเดียวอย่างเช่นตัวนี้ตัวอะไรคะ มันจะเป็นวัวนะคะวัวควาย อ่าวัวควายกระต่ายปลาที่กินพืชตัวเล็กกินพืชเล็กๆต้นอ่อนนะคะยีราฟอะไรกินพืชเพียงอย่างเดียวนะคะนกไม่ใช่นะคะนกมันจะกินทั้งผลไม้แล้วกินแมลง อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืชอย่างเดียวเราเรียกว่าผู้บริโภคพืช ต่อไปตัวที่ สองเราเรียกว่าผู้บริโภคสัตว์ก็คือส่วนมากก็จะเป็น ตัวที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารเสือสุนัข สุนัขนี่มันจะกินเนื้อถ้าสุนัขป่าหมาป่าค่ะมันก็จะกินเนื้อดิบแต่ถ้าบ้านเราก็จะกินเนื้อที่สุกแล้ว กบ อ่ากบก็กินแมลงสุนัขจิ้งจอกอ่าก็กินสัตว์ตัวอื่นเสือสิงโตงูเหยี่ยว อ่าเพราะฉะนั้นผู้บริโภคสัตว์ ก็จะ บริโภคสัตว์เพียงอย่างเดียวอ่าอันนี้เราเรียกว่าผู้บริโภคสัตว์ ต่อไปจะมีตัวหนึ่งเราเรียกว่าผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์เมื่อกี้ครูบอกไปบ้างแล้วนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่ กินอะไรเพียงเดียวคะ กินอ่าไม่ใช่กินอย่างเดียวกินพืชแล้วก็กินสัตว์นะคะ อันนี้เราเรียกว่า ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ อ่า ต่อไป อ่า อันนี้คืออะไร เมื่อกี้บอกแล้วว่าสิ่งมีชีวิตมีสามชนิดใช่ไหมคะ ผู้บริโภค ก็มีสัตว์ อ่า ผู้ผลิตก็คือพืช แต่ถ้าตัวนี้เราเรียก ผู้ย่อยสลาย คำว่าย่อยสลายหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไปกิน ตัวที่ตายแล้ว อย่างเช่นต้นไม้ที่เสียชีวิต อ่า ต้นไม้ที่ตายแล้ว ก็คือเห็ดจะไปเกาะอยู่ ถูกไหมคะ รา แล้วก็จุลินทรีย์นะคะ มันจะกินสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว เราเรียกว่า ผู้ย่อยสลาย เพราะฉะนั้นแต่ละชนิดจะมีความสัมพันธ์กัน ถ้าโลกนี้ไม่มีผู้ย่อยสลายก็ไม่สามารถเกิดเป็นดินได้ ถูกไหมคะ อ่า พืชก็จะไม่มี ดินที่จะอาศัยอยู่ หรือว่ามีอาหาร ต่อไป เราก็มาสรุปนะคะว่าอะไรอยู่เป็นผู้ผลิตคะ พืชเป็นผู้ผลิต อ่า ผู้บริโภคพืช ก็คือตรงนี้หนอนเป็นผู้บริโภคพืชเพียงอย่างเดียว ต่อไปกบ ก็คือบริโภคหนอน อ่า ก็คือกินหนอน เพราะหัวลูกศรอยู่งูกินกบ แล้วก็นกเขาแมวก็จะกินงู อ่า ถ้าอย่างนี้เราจะสามารถดูได้ว่ามีผู้บริโภคทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อ่า ผู้บริโภคมีทั้งหมดสี่ บริโภคอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม แล้วก็ สี่นี้เราจะไม่เรียกผู้บริโภคอันดับสี่ ส่วนมากเขาเรียกผู้บริโภคอันดับสุดท้าย อ่า เพราะฉะนั้นหนู สามารถที่จะ รู้แล้วยังคะว่าห่วงโซ่อาหาร จะเขียนได้อย่างไรนะคะ อ่า ก็มาดูกิจกรรมใบงานที่หกเรื่องโซ่อาหาร อ่า อย่าลืมนักเรียนต้องเขียนชื่อด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาครูเซฟ รูปมา อ่า ถ้าเกิดว่าหนูไม่เขียนชื่อในใบงานนะครูก็ต้องมาดูอีกรอบนึงว่าอันนี้ลายมือใครของใคร อ่า เขียนชื่อด้วย อ่า ทีนี้มาดู แบบฝึกหัดหรือใบงานนี้นะคะ อันนี้คุณครู ก็จะให้นักเรียนทำ โดยที่มีห่วงโซ่มาให้แล้ว มีข้าว ตั๊กแตน กบ งู แล้วก็มีหัวลูกศร อยู่ ที่ เขียนได้ชัด อยู่ที่ไหนคะ ผู้ผลิต เมื่อกี้บอกแล้วผู้ผลิตคือข้าว ผู้บริโภคก็คือ สัตว์ ถูกไหมคะ ผู้ผลิตคือข้าว หนูก็ใส่ได้เลยนะคะ ผู้ผลิตคือข้าวก็เขียนข้าวนะคะ จากห่วงโซ่นี้ผู้ผลิตคือข้าว อ่า ผลิตในที่นี้คือสามารถสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างแป้งออกมาได้ ผู้บริโภคพืชในห่วงโซ่นี้คืออะไรคะ ตั๊กแตน หนูไม่ต้องเอาตัวอื่นมาเขียนนะ อย่าบอกว่า หนอนหรือแมลง อ่า ผู้บริโภคพืชก็คือตั๊กแตน เราก็เขียนผู้บริโภคพืชคือตั๊กแตน อ่า เขียนตั๊กแตน ต่อไปผู้บริโภคสัตว์ ในห่วงโซ่นี้ผู้บริโภคสัตว์คืออะไรคะ ก็จะมีงูกับกบ ผู้บริโภคสัตว์มีสองชนิดนะ งูกับกบก็เขียนไป งูกบ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปข้อสองผู้บริโภคอันดับแรก อันดับแรกก็คือบริโภคพืชคือตัวอะไรคะ เขียนสัตว์ไปเลย ตั๊กแตน อ่า ถูกไหม หนูเขียนนะคะ พอดีปากกามันเขียนไม่ค่อยติด ตั๊กแตน อ่า ตั๊กแตนก็เขียนไป ต่อไปผู้บริโภคอันดับสุดท้าย ควรจะเป็นอะไรคะ กบไหม ไม่ใช่ กบ กบเป็นผู้บริโภคอันดับ สอง อ่า เพราะฉะนั้นผู้บริโภคมีทั้งหมด สามตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวสุดท้าย หรือว่าตัวที่สามนะคะ ก็ใส่ไป อ่า เข้าใจไหมคะ น่าจะเข้าใจนะคะ สิ่งมีชีวิตที่มีฐานะเป็นเหยื่อ อ่า อันไหนเป็นเหยื่อได้บ้างคะ เหยื่อก็คือ โดนกิน โดนสัตว์มากิน ตั๊กแตนได้ไหมคะ ได้ก็ตอบไป กบได้ไหมคะ อ่า ได้ก็ตอบไป ต่อไป สิ่งมีชีวิต ที่มีฐานะเป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่า อ่า อะไรคะ กบใช่ไหมคะ อ่า เพราะกบจะเป็นเหยื่อของ ตัวอะไรคะ งู แล้วก็เป็นผู้ล่าตั๊กแตน อ่า อันนี้ให้เขียนสิ่งมีชีวิตไป ต่อไปข้อที่สี่ เมื่อคนจับกบมากขึ้นจะทำให้จำนวนอะไรเพิ่มมากขึ้น ถ้ากบตายจับกบ จับกบแสดงว่า ไม่ใช่หกล้มนะคะ อ่า เนี่ย กบตาย คนจับกบ มากขึ้น อ่า สมมติว่าคนไม่ได้อยู่ในห่วงโซ่นี้แต่ไปจับออกมา หมายถึงกบ กบไม่มี หรือว่ากบมีจำนวนน้อยลง อ่า จะทำให้อะไรมีจำนวนเพิ่มขึ้นคะ ตั๊กแตนเพิ่มได้ไหมคะ เพราะตั๊กแตนไม่โดนกิน ถูกหรือไม่ อ่า ก็เขียนไป เพราะอะไรคะ เพราะมันไม่โดนกินนั่นเอง อ่า เพราะตั๊กแตนไม่โดนกิน จากข้อสี่ ผลเสียที่การเพิ่มจำนวนของตั๊กแตน คือข้าวจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ถ้าตั๊กแตนมาก ข้าวก็จะ มีผลผลิตน้อยหรือว่าจำนวนน้อยลง อ่า ก็ตอบไปในข้อที่ห้า เข้าใจไหมคะ ให้เขียนมา เขียนชื่อสัตว์ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ในข้อที่หนึ่งถึงห้า ต่อไปข้อที่ สองใหญ่ เขียนชื่อสิ่งมีชีวิตลงในช่องว่าง อ่า สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะ มีแอปเปิ้ล มีกระรอก มีแอปเปิ้ล มีกระรอก มีนกเหยี่ยว อ่า มีอะไรอีกคะ งู เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียงลำดับ อ่า ถ้าเราเรียงลำดับ อะไรควรจะเป็นผู้ผลิตคะ อ่า หนูก็วาดรูป นะคะ วาดรูปก็ได้ เขียนก็ได้ แต่ครูอยากให้วาดรูป อ่า ก็วาดรูปแอปเปิล ในตรงนี้ อ่า แอปเปิล ต่อไป ผู้ผลิตคือแอปเปิล ตัวไหนกินแอปเปิลได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า กระรอกได้ไหม ตัวไหนกินกระรอกต่อไป ตัวกินจะอยู่ที่หัวลูกศรนะคะ งูไหมคะ อ่า ตัวอะไรกินงู อ่า ก็เหยี่ยว งูหรือเหยี่ยว ถ้ามีเหยี่ยวกับงู เหยี่ยวจะเป็นผู้บริโภคสุดท้าย แต่ถ้ามีงู แต่ไม่มีเหยี่ยว งูจะเป็นผู้บริโภคสุดท้ายโดยส่วนมาก เพราะมันจะกินตัวอื่น นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นในใบงานนี้นักเรียนก็ทำระบายสีด้วยวาดรูปแล้วก็ส่งคุณครูมาในคลิป ใต้คลิปนี้หรือว่าใน ไลน์ของนักเรียนหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย